X N X นี่คือ X N X ของคุณ และคุณยังไม่เข้าใจวิธีการซื้อขาย ซึ่งฉันคิดว่าคุณคงไม่มีวันเข้าใจหรอก เพราะ MetaTrader สี่ เข้าใจง่ายมากๆ แต่ด้วยวิธีที่ผมอธิบายไปนั้น เข้าใจง่ายมากๆครับ แต่เราก็ยังต้องเข้าใจหรือคุณเข้าใจอยู่แล้วว่า คุณยังต้องการซื้อขาย X N X ของคุณอยู่ แพลตฟอร์มเพราะอย่างที่ผมบอกไป คุณยังสามารถซื้อขายบนแพลตฟอร์ม X N X ของคุณได้ที่คุณต้องทำคือคลิกที่นี่
สิ่งอยู่
หากต้องการใช้งานแพลตฟอร์ม X N X ของคุณ หากต้องการทำการซื้อขายแทนการใช้ MetaTrader สี่ คุณจะเห็นตรงนี้ คุณต้องคลิกที่ลิงก์นี้เพื่อทำการซื้อขาย บัญชีนี้ใช้สำหรับเป็นตัวอย่างเท่านั้น เมื่อคุณคลิกทำการซื้อขายระบบจะแจ้งให้คุณทราบ ฝากเงินเพราะไม่มีเงินอยู่ที่นั่น แค่คลิกที่สัญลักษณ์ทางออกนี้มันคือทางออกหรือเวลา เมื่อคุณคลิกแล้ว ระบบจะนำคุณไปยังแพลตฟอร์มการซื้อขายโดยอัตโนมัติ แค่ดูแล้วก็รู้เองนี่แหละคือทั้งหมด ดังนั้นมันจึงค่อนข้างเหมือนกัน แต่เราเลือกใช้ MetaTrader สี่ มากกว่า ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือบางทีผมอาจบอกคุณให้ซื้อขายเงินยูโรไป ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคือยูโร สิ่งที่คุณต้องทำคือคลิกที่นี่คลิกที่นี่ เครื่องหมายบวกตรงนี้เมื่อคุณเสร็จแล้ว คลิกที่เครื่องหมายบวกเพื่อทำการซื้อขายจำนวนมาก คุณจะเห็นว่ามีการซื้อขายเกิดขึ้นมากมาย ตลาดและสกุลเงินสำหรับการซื้อขาย เมื่อคุณเห็นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแล้ว คุณก็จะรู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงทองคำอยู่ เมื่อคุณเห็น บี ที ซี ยู เอส ดี คุณจะรู้ว่านั่นคือบิตคอยน์พวกเขากำลังพูดถึง เมื่อคุณเลื่อนลงมาโอเค นี่คือสิ่งหนึ่งที่ฉันบอกให้คุณทำการซื้อขาย
อี ยู
อาร์ ยู เอส ดี ซึ่งคือยูโรเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะคะ ทีราสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือคลิกที่นี่ เมื่อคุณคลิกแล้ว คุณจะเห็นว่ามันเปิดใช้งานอยู่แล้ว ยูโรดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ถ้าคุณพยายามขายหรือซื้อมันจะไม่สำเร็จเพราะคุณ มีเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเป็นศูนย์คุณยังไม่ได้ฝากเงินเข้าบัญชีของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือใช้บัญชีทดลองสำหรับบทช่วยสอนนี้เราจะใช้สำหรับบัญชีทดลองใช้งานคุณเพียงแค่คลิกที่เมนูแบบเลื่อนลงตรงนี้
เรา
แล้วคลิกที่ไอคอนเล็กๆนี้ เลื่อนลงมาตรงนี้เมื่อคุณคลิกแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มสลับบัญชีนี้ฉันไม่รู้ สิ่งนี้กำลังปิดกั้นอยู่ แต่คุณเห็นตัวเลือกสลับบัญชีด้านล่างนี้ไหม คลิกเพื่อสลับบัญชี มาดูกันว่ามันพาเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ลองดูสิว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ตอนนี้ต้องคลิกใช่ไหม การสาธิตนี้กำลังแสดงอยู่ตรงนี้ คลิกการสาธิตหนึ่งครั้ง คุณคลิกที่ demo อย่างที่คุณเห็นฉันมี เก้าสิบเก้า ฉันมี เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่าดอลลาร์ นี่ไม่ใช่เงินจริงเป็นแค่ค่าฝึกฝนการคลิกเท่านั้น คลิกที่นี่ คลิกที่นี่ คลิกเลย คลิกเพียงครั้งเดียว มันจะพาคุณไปยังหน้าการซื้อขายโดยตรง มันจะโหลดใหม่และพาคุณกลับไปยังหน้าการซื้อขายอีกครั้ง มาดูกัน ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีอย่างที่คุณเห็นเรามีเงินอยู่ในบัญชีแล้ว นี่เป็นแค่เงินทดลองนะ รู้ไหม ผมบอกแล้วให้ขายยูโรเป็นดอลลาร์สหรัฐตอนนี้ มันค่อนข้างคล้ายกับ MetaTrader ตรงที่นี่คือจำนวนล็อตที่คุณต้องการซื้อขาย อย่างที่ผมบอกไปสำหรับผู้เริ่มต้นในการบริหารความเสี่ยง การซื้อขายด้วยขนาดล็อต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั้น เป็นเรื่องที่ดีเสมอ ซึ่งก็เหมือนกับ เรามาเรียกมันว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สำหรับการบริหารความเสี่ยงก็แล้วกัน เพราะถ้าคุณเทรดด้วยจำนวนเงินนี้ เงินของคุณ การสูญเสียนั้นน้อยมากน้อยมากจริงๆ และแม้แต่เงินที่คุณได้รับมาก็อาจจะน้อยลงด้วย คุณเข้าใจเรื่องนี้ดี แต่เพื่อจุดประสงค์นี้ เนื่องจากเรามี เก้าหมื่นเก้าพัน เงินดอลลาร์สักก้อนมาเทรดกันที่ราคาสูงมาเทรดที่ราคาสูงคลิกเลยแล้วค่อยใส่สิ่งที่เราต้องการ มาแลกเปลี่ยนกันคนละทางเถอะตกลง จากนั้นฉันบอกว่าขายเลยตอนนี้มาขายของคุณเป็นดอลลาร์สหรัฐกันเถอะ คลิกขายเลยตอนนี้ ยังคงเหมือนเดิมที่คุณเห็นมันแสดงให้คุณเห็นตรงนี้ว่าคุณทำกำไรได้เท่าไหร่ และของคุณตั้ง stop loss เหมือนกับที่ใช้ใน MetaTrader สำหรับทุกอย่าง ดังนั้นถ้าฉันส่งสัญญาณไปให้คุณด้วย จุดทำกำไรและจุดหยุดขาดทุน ระบุจุดทำกำไรและจุดหยุดขาดทุนไว้ตรงถ้าผมส่งคำสั่ง
แต่นี้
and quote ไม่ and quote ให้คุณโดยไม่มีจุดทำกำไรและจุดหยุดขาดทุน ก็แค่ยืนยันการขาดทุนของคุณระบุจุดทำกำไรหรือจุดหยุดขาดทุนเลยด้วยซ้ำอย่างที่คุณเห็นในตอนนี้
คุณไม่จำเป็นต้อง
ฉันยืนยันแล้วว่าตลาดกำลังดำเนินอยู่บอนอมันเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นภาษาอังกฤษแบบไหน การทำงานกับฉันนั้นง่ายกว่าเยอะ ลองดูสิฉันได้เงินเพิ่มอีกห้าดอลลาร์ คุณเห็นไหม มันกำลังลงผมรู้ว่า ผมบอกคุณแล้วว่าให้ขาย ขายมันลงแล้วซื้อขึ้น อย่างที่คุณเห็นเส้นสีน้ำเงินนี้ คือจุดที่เราซื้อและขาย ตราบใดที่แท่งเทียนนี้ยังเคลื่อนตัวอยู่ต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงิน เราคือ เราได้กำไรเพราะขายได้ แต่ถ้าราคาสูงกว่าเส้นสีฟ้าแสดงว่าเราขาดทุน อย่างที่เห็นในตอนนี้เรากำลังทำกำไรอยู่ เรากำลังทำกำไร สิบสาม ดอลลาร์ เราได้กำไร สิบหก ดอลลาร์แล้วดูสิ มันกำลังจะเป็นไข้นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันบอกคุณว่า Forex นั้นง่าย ใครๆก็ทำได้ ใครก็ได้ แม้แต่เด็กก็ทำได้การเทรด Forex ของ แอล เอ ซี นั้นรวดเร็วทันใจ คุณได้เงินทันที และคุณก็อาจเสียเงินทันทีเช่นกัน บิดภาพเพื่อให้ดูเหมือนว่าฉันไม่ได้พูดอยู่ ฉันดูน่ารักมากหลายคนจะบอกคุณว่าพวกเขาเสียเงินจากการเทรด Forex และฉันคิดว่านั่นเป็นเพราะเหตุผลนี้ ฉันเรียกมันว่าอย่าให้ฉันทำอย่างนั้น ด่าใครก็ได้หรือขอไม่ใช้คำหยาบคายก็ได้แล้ว ลองดูว่าคุณสามารถเทรดได้โดยไม่ขาดทุนหรือไม่ จากความสะดวกสบายของคุณสำหรับการบริหารความเสี่ยงในการค้า ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ถ้าคุณมีเงินในบัญชีเยอะและอยากลองเทรดด้วยตัวเอง คุณก็สามารถเทรดได้เลย จากขนาดล็อตเดียวและยิ่งคุณซื้อขายมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเห็นว่าเราทำกำไรได้มากแค่ไหน ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ดังนั้นเรามาปิดการซื้อขายนี้กันเถอะว่าเราปิดเรื่องนี้ด้วยคำสัญญาของเราไปก่อน
สมมติ
เพราะบางทีสถานการณ์อาจดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องลองทำราวกับว่ามันอยากจะเกิดขึ้นดูสิ
การ
งั้นเรามาเริ่มกันอย่างรวดเร็วเลยยืนยันดังที่คุณเห็นคุณสามารถคลิกที่คุณรู้ได้
คลิกปิดเพื่อ
ผมบอกคุณไปแล้วว่าก่อนหน้านี้เรามีเงินอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท แต่ตอนนี้ดูสิว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่ เงินของเราเพิ่มขึ้นเยอะคุณบ้างไหม
คุณเห็นสิ่งนี้ในตัวเลย
มันง่ายและหลายคนคงอยากทำแบบนั้นมากกว่า พวกเขามีการซื้อขายบนแพลตฟอร์ม Exness แต่คุณสามารถใช้ MetaTrader ของแพลตฟอร์มใดก็ได้ที่คุณต้องการ ขอบคุณมาก